สวัสดีครับ ผมจะมาทำขั้นตอนที่ 4 และที่ 5 นะครับผม คือต้องม้วนอันนี้ไว้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ผมหมุนตามเกลียวเหมือนเดิมครับ ต้องให้ตรงนะครับผมเวลาวาง เวลาเราใส่ราวมัน ต้องให้ตรง ครับผมใกล้เสร็จแล้ว ต้องเร่งมันครับ กลัววิดีโอมันจะยาวไป ต้องหมุนตามเกลียวนะครับผม ต้องให้มันตรง เวลาเราใส่ เชือกใส่ราวมันจะได้ตรง ใช่ไหมครับ ราวมันเราก็ต้องเอาแกนกลางมานะครับผม ที่เตรียมไว้ จากนี่ สายเบรกรถนะครับ ตัดแล้วก็รื้อ ออกมาแล้วไปปั่น มันจะเหลือแกนกลางมันนี่แบบนี้ครับ นี่คือแกนกลางมันนะครับผม เวลาใส่ก็ เหมือนเดิมนะครับ จับนี่ ต้องหันหลังใส่อย่างเดียวนะครับ ต้องหันหลังใส่ ต้องเอาทางหลังมันใส่นะครับ มันจะได้สวย ต้องใส่13บ่วงนะครับ 2 4 6 ยาวเมตร70หรือเมตร50นี่ครับ 13บ่วงนะครับผม ใส่ขี้13 หรือจะใส่ถ้าเป็นมันสั้นก็ใส่5 7 9 13นะครับ แบบนี้หรือ15นี่ผมจะใส่13นะครับ เพราะว่า1ชุดมันจะมี13พอดีเลยต่อเส้นหนึ่ง นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันจะจบประมาณนี้เสร็จเรียบร้อย ดึงมัน ดึงให้ส่วนหัวแล้วก็ม้วน ดักกระต่ายโดยเฉพาะนะครับเส้นนี้ ครับผม เรียบร้อยครับผมดักกระต่าย ท่านไหนก็ ไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์นะครับ หรือท่านไหนอยากเห็น วิวตอนไปใส่ก็อย่าลืมติดตามนะครับผม วิวตอนไปดักกระต่ายยังไงก็ อย่าลืมติดตามผมนะครับต้องมีแน่นอนครับผม เรียบร้อยครับผมท่านไหนก็ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ ขอบคุณครับ